สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกในเกมที่ สอง ประจำวันศุกร์ที่ สิบ กันยายนกันหน่อยดีกว่า ก็วันนี้เตะกันอยู่คู่เดียว ปรากฏว่าแชมป์เก่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ โดยที่วันนี้เจ้าบ้านใน สอง ประตูชัยจากเจนลบสำเภาดี แล้วก็ธีรศิลป์แดงดา นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย บี จี ขยับขึ้นเป็นนำเป็นจ่าฝูงฮะหลังจากเก็บเพิ่มเป็น สี่ คะแนน ส่วนราชบุรีก็ล่วงมาอยู่ที่ สี่ ครับ มี สาม คะแนนเหมือนเดิม ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็น สี่ คนนี้ครับ แฮมิลตัน ซัวเรส เฮเบอร์ตี้ เอวันโด ปาลิสตา แล้วก็เซโก โซเลสที่ยิงกันไปคนละ สอง ประตู เลยเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนมี สี่ คู่นะฮะ เชียงรายจะเปิดบ้านเจอกับนครราชสีมา ขอนแก่นยูไนเต็ดเจอประจวบ สุพรรณพบเชียงใหม่ยูไนเต็ด แล้วก็บุรีรัมย์จะเจอกับโปลิศเทโร ส่วนอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนก็จะเหลืออีก สาม คู่ เมืองทองจะเปิดบ้านเจอชลบุรี แบงคอกพบการท่าเรือ แล้วก็หนองบัวพิชยะพบกับสมุทรปราการซิตี้